ครับสวัสดีครับยามเช้าวันนี้นะครับ 24 มีนาคม 2563 กับช่วงเช้าวันนี้นะครับวันนี้ก็มีเห็ดหลินจือแดง นะ ก็เป็น ยาบำรุง สารพัดบำรุงนะครับในยามเช้าๆนี่ ก็จะ เราจะมาต้ม ดื่ม นะฮะ โดยการนำ เห็ดนะครับก็ประมาณ8ชิ้นนะ8ชิ้นเนี่ย เอามาใส่ ต่อน้ำ2 ลิตรนะฮะ ประมาณสัก30 นาทีนะฮะ พอมันเดือดมานี่ก็ สามารถนำ น้ำเนี่ย มาดื่มรับประทานได้นะครับอาจจะขมนิดหนึ่ง แต่ก็สามารถที่จะรับประทานกับ น้ำผึ้งนะฮะเอาน้ำผึ้งหยอด เพิ่มลดความขมนะครับรสก็จะกลมกล่อม ถือว่าเป็นยาบำรุง แล้วก็แก้ได้สารพัดโรคโดยเฉพาะสรรพคุณของเห็ดหลินจือนะครับ